ไปเลยรถกระจอกสตาร์ทดิสตาร์ทดิพี่ โอ้ยไม่ได้ขึ้นความลั่นของผมเลย <laughs> โอ้มาสิผมผมไม่ได้กลัว นี่นี่โอ้ข้างซ้ายไม่ใช่ปอดนะหัวใจ หัวใจใหญ่กว่าปอดมาสิ เออผมไม่ได้กลัวผมไม่ได้กลัว รอเท่าไหร่ ใช่เหรอเป๊ะเหรอโอ้
อ้ายมองเห็นตัวกับเขาช่างมีความสุขตลอดเวลายินดีที่ตัวเจอคนในฝันที่ดีกว่าอ้ายไม่อ่อนอุมากำอูกำจาอ้ายคงบ่เพาะบ่หวานมันมันหรอกเนาะสุดท้ายก็คงต้อง
โอเคครับผมเดี๋ยวเราพาพี่เกมกับทุกๆคนไปเติมน้ำมันกันก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขับไกลนิดนึงนะครับ ไปเลยรถกระจอกสตาร์ทดิสตาร์ทดิพี่ โอ้ยไม่ได้ความลั่นไม่ได้ขึ้นความลั่นของผมเลย นิดเดียวใช่ สู้มันน้องวาฬไม่ได้ธรรมดา เนี่ยครับครอบครัวผมมันไม่ค่อยแบ่งซีซีหรอก คนมี S พันก็มีคนมีบิ๊กไบค์ใหญ่ๆก็มี <laughs> วางเครื่องใส่รถของ nobi อ่าเป็นน้องจักรยานก็มี <laughs> คือมีทุกรุ่นทุกรูปแบบนะครับ <laughs> อยู่กันแบบครอบครัวสนุกสนุกเล่นมาเจอกันเพราะชอบรถเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลเนาะไปโอ้ยเสียงมันลั่นโพดว่ะ <laughs> เขาจะมาข่มเราหรือเปล่าวะแต่เราไม่ค่อยกลัวนะ <laughs> มาดิ <laughs> โอ้โห โอ้โห แรงพ่อนะบางที เท่ว่ะเท่มากเลย <laughs> มันเท่เกินไปแล้วมันจะข้ามหน้าข้ามตาเกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรเราจะเอาน้องวาฬมาแบกเขาวันนี้ โอ้แบกให้หลังหักก็ไม่ชนะ โอเคเดี๋ยวมาเติมน้ำมันกันก่อนนะครับสบายอะพวกเอ็นพันมาขับแบบสบายๆแต่เราต้องขับแบบเค้นอะกว่าจะตามพวกมันทันอะเพราะฉะนั้น อย่าประวัติกันเลย <laughs> เอาขี่ขำๆก็พอแต่ว่าวันนี้ผมก็จะงัดนะเพราะว่าใจผมมันเกินเกินร้อยไง ใจผมมันวิ่งเกินร้อยอะ ธรรมดา เติมอะไรอะอีแปดห้า อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาพ็อกกี้ไปนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ผู้บ่าวล้อลอยคันนี้รู้สึกว่าโดดดีดและแรงสั่งได้ดังใจนะ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันในสนามนะคันนี้นะแบบเอาไปลองขี่กันดูนะ น่าจะสนุกมากๆนะ ครับครับ
ไปไหนกัน
ไปทะเลครับพี่ พี่เกม รถคนจนไม่เติมน้ำมันเหรอ อ๋อไม่ต้องเติมน้ำมัน เฮ้ยหรูนะ <laughs> ดูเขาสิดูเขาสิ เฮ้ย แบงค์มันล้นอะนะแบงค์ยี่สิบ อ่าสามสิบบาทเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งนู่นร้านช่างตัวนู่นแหละเดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ขี่ได้เลยมั้งนี่ไม่ได้อัดอะไรมากมายน่าจะขี่ได้เลยเดี๋ยวพาไปทางตรงๆดีกว่า ไปครับทุกคน ฮะ อะไรนะ โอ้มาสิผมผมไม่ได้กลัว นี่นี่โอ้ข้างซ้ายไม่ใช่ปอดนะหัวใจ หัวใจใหญ่กว่าปอดมาสิ เออผมไม่ได้กลัวผมไม่ได้กลัว <laughs> กับการที่ผมขิงไม่พักเลย ชอบนะ <laughs> โอ้โห เอ๊ะเดินหอบมา เอ๊ะเอพันเดินหอบชอบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดซิปแป๊บหนึ่งนะ มาสิ มาสิ ว้ายโอ้โหตบใส่กูด้วยโอ้โห ตบใส่กูด้วย ไม่ไหวแล้วแบบนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปครับผมชิวๆฮะ ขับกันชิวๆไปเที่ยวทะเล กับครอบครัวเบลอีกคือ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  โอ้เอฟพันมันขี่ชิวๆแต่ผมก็ขี่ชิวๆนะร้อยยี่ผมก็ขี่ชิวๆได้นะแบบว่าแช่ได้ยาวๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยพี่เกมขวาขวาขวา นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวไปเลย ยังชอบนะ ผมชอบนะ ฉันชอบนะการที่ฉันต้องแบกใครสักคนนะนะ ไอ้เหี้ยแบกเอพันเกินไปแต่ก็สู้ได้มาดิทำไมอ่ะ เฮ้ยเจอกลุ่มบิ๊กไบค์ว่ะ
ผมต้องโดนจับหรือเปล่า โคตรโหดไอ้เหี้ย
โอ้กลุ่มที่พี่บิ๊กไบค์เข้ามากันนะฮะขนมมันที่เที่ยวเยอะนะครับเดี๋ยวดู รถ adventure <laughs> ดูมีไมค์เอาไว้สำหรับพูดกันด้วยเจ๋งกว่าพวกเราเยอะนะฮะพวกเรายังเป็นมือสมัครเล่นนะฮะ มือสมัครเล่นมือแบบมือกระจิกกระจ่อยอ่ะพวกพี่เขานี่คือแบบขี่ไปต่างประเทศข้ามทวีปกันอะไรโคตรเท่ผมแบบโคตรชอบเลยเอ้ยทำไมรถผมมันดูแบบ จี๊ดจ๊าดจังวะเกียร์สี่เนี่ย <laughs> หายเลยนะเอสพันก็ไปตามผมไม่ทันนะผมบอกเลยน้องวานมันโนหนึ่งว่ะ ดูสิ <laughs> เอสพันยังขี่ตามไม่ทันนะดูสิ <laughs> ขิงไม่พักจริงๆว่ะเอ้ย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  ต้องเข้าโค้งเบาๆนะทุกคนรถเล็กเราไม่เหมือนบิ๊กไบค์นะยางมันสัมผัสมันน้อยเพราะฉะนั้นระวังไว้ก็ดีนะครับ <laughs> ตรงยาวๆเลยตอนเนี้ย โอ้ โอ้โห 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 โอ้เท่ ว้าวเท่พ่อเลย โอ้โห เท่ว่ะไอ้เหี้ย มันเท่คนละแบบนะ ปักกี้หายเฮีย มา เราปักกี้ด้วย ไอ้เหี้ยปักกี้หายเลย ผู้ดาวก็โหดโพดเกินไปนะ ผู้ดาวไม่ได้รอปักกี้เลยนะ ปักกี้หาย เดี๋ยวดูว่าปักกี้สามารถล่องได้เท่าไหร่นะ ไป ไปพี่เกมไป ร้อยเท่าไหร่ ใช่เหรอเป๊ะเลยเหรอโอ้ ผมวิ่งไปร้อยเจ็ดอ่ะ โอ้ยเอาเรื่องจัดอ่ะแล้ว
ตอนแรกนึกว่าไม่ถึงแล้วมันห้าเก้าห้าเก้าห้าแปดห้าเก้าหก
วิ่งเหรอ แม่งสั่นอย่างกับเจ้าเข้าเลย มาพี่ ก็ ลองคิดกันเอาเองนะครับน้ำหนักเก้าสิบเอ็ดโล